ในโลกนี้ไม่มีความสุขที่แท้จริง มีแต่ความสุขแบบภาพลวงตา หลอกๆ ดิ้นรนแทบแย่เลยเพื่อหาความสุข แต่ความสุขอยู่แป๊บเดียวก็หายไปแล้ว ถ้าเราอยากเข้าใจธรรมะก็คือเข้าใจความจริงของชีวิตนี่เอง ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย แต่ว่ามันยากที่จะยอมรับ ทำไมยอมรับไม่ได้ เพราะมันรักตัวเอง คำว่ากูกูนี่แหละ ตัวหัวโจกเลย เพราะมันรักตัวเอง ก็อยาก มีความสุข ไม่อยากสูญเสียอยากจะได้มา บางคนได้มาเยอะนะไม่มีความสุขหรอก